ตลาดมันจะคือคืน
แม่น คนซื้องัวโอ้คนซื้องัวหลายเนาะมื้อเนาะ
คนซื้อก็หลายคนขายก็หลาย
แม่นมานบ่ล่ะมื้อนี้
หมานอยู่
พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ตลาดแยกการช่าง เสาร์ที่27มีนาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็งัวหลายคือเก่าคึกคักคือเก่า พี่น้องจะเบิ่งร้อยใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง พอได้มีคอนเทนต์ลง คันบ่คอมเมนต์มาก็บ่มีคอนเทนต์ลงพี่น้องจักสิถ่ายแบบใดถ่ายเรื่อยๆมันก็เซ็งพี่น้อง ถ่ายไปมั่วๆผู้เบิ่งเพิ่นก็บ่อยากเบิ่ง ว่าบักเถิกใหญ่ไผคือใหญ่ดีแท้
นี่ล่ะจ้า
ว่าจังไดนี่ ว่าจังไดราคาจังไดนี่
จังไดว่า50
50พอดีพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งราคา50,000ขึ้นเพิ่นว่านี่บ่50,000ห้องแม่นบ่ราคา
ต่อรองได้เด้นี่มามึงฟังนี่
50,000เบิ่งงัวแม่ค้าเพิ่นเจ้าแรกพี่น้องเปิด หัวด้วย โค้งใหญ่ ห้อง50,000
จ้า
สูงประมาณเมตร ถึง40บ่ เมตร40นี่เนาะความสูงเนาะอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่น
เลิกดีของเรา ห้องไว้ที่50,000ต่อรองได้ ได้เติบ ก็ได้หลายเติบแล้วว่าพี่น้องแต่ว่าเติบหนึ่งจักหลายไปไหนบ่ฮู้แน่นอนเติบหนึ่งเนาะ
อ๋อได้ทั้งนี้ขายได้ ขายได้
เออ ราคาของเราอยู่พี่น้อง ราคาเพิ่นห้องไว้ที่50,000แต่ว่าต่อรองได้หลายเติบแล้ววะ
ขึ้นที่วันนี้
ราคา50,000พี่น้อง ราคา50,000เดี๋ยวราคาห้องเพิ่นซื้อ คุยได้เพิ่นว่าเอามาฝากเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นไว้หามีผู้อยากได้ ฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้หาเพิ่นอยากได้นำเบอร์โทรเท่าใด
085
085
085 410
410
0145
0145เอา ต่อรองเพิ่นได้เติบหนึ่งเพิ่นว่าเจ้าเขาได้เติบหนึ่ง
เติบหนึ่งอยู่
<laughs>
แม่ลูกห้อง
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ห้องเท่าไหร่
ห้อง56
ห้อง
56,000
56,000
ครับต่อรองกันได้ ลดได้หลายเติบอยู่
ก็
ครับ
แม่สูงประมาณเมตร30
ครับ
เนาะ
ครับ
แม่คือเท่าเท่าไหร่
บัวเถากำลังลูกสองลูกสองโต
ลูกที่สองบ่นี่
ครับลูกสองโตแต่คำมันแบบนี้
บ่นึกว่ามันเฒ่า
บัวเถาดอก นั่นตัวนั้นก็แม่นเด้อครับนั่น
น้ำ
เบิ่งเอางามอยู่
บ่56,000แต่ว่าลูกมันโอเค
โอ้
หืม โฆษณาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
โฆษณาให้แน่เบิ่ง
พึ่งพาอาศัยกัน โฆษณาให้เพิ่นก่อน เพิ่นฮ้อง 56,000 รับประกัน รับประกันเขาเบิดเป็นบ่นี่
ต่อกันได้เด้อ
56,000 เอาต่อได้ ต่อได้ ต่อได้
แม่นคือกัน
เอางัวเพิ่นหลายพี่น้อง เอาเบอร์โทร บอกเบอร์โทรพี่น้อง บอกเบอร์โทรพี่น้อง
บอก 098
098
0578
0578
236
236 งัวมาแต่ไส ขุขันธ์บ่
พี่ขุขันธ์ครับ พี่ขุขันธ์ครับฮู้ เออ ถามว่าพี่ขุขันธ์
เอา ผู้ใดมักก็ติดต่อเพิ่นมา งัวหลาย
งัวหลายโตอยู่ครับ อยู่คอกก็มี
อยู่คอกก็มี
ครับ อยู่คอกก็ไปเลือกเอาโลด
สายขุนหลายบ่ สายขุนมีบ่ สายขุน
มี มี
งัวขุนมีบ่
ครับ
เอามาดิ อยากได้ติดต่อเพิ่นมาพี่น้อง นี่ก็แม่นบ่
บ่แม่นครับ นั่นแม่น นั่นแม่นอยู่ โอ้ แต่งัวขุนอยู่คอก
งัวแม่มันขายยากไง เอ้ย คู่มื้อนี่ ราคามันอยากสูงมันก็ขายยากแน่งัวแม่
ครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา
เอา
พี่น้องมาติดต่อเบิ่งเอาเด้อ
ติดต่อ อยากได้ก็สั่งเพิ่นได้
ครับ
อ้าว ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง
ครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งเอา อันนี้ก็ 20,000 น้อยๆ ครับ 24,500 นี่
เออ หน้าด่าง หน้าด่าง
หน้าด่าง เพิ่นแล้วจะไปผสมเอา
บ่ เอาจังซี่ เอา 800 ไป
พอได้เรียนมาเทิกนี่ ครับ เพิ่นให้เท่าไหร่
เพิ่นให้ 35,000 ขาดทุนครับ ให้งามอยู่ แต่มันบ่ได้หยัง
ให้ผมไปเลี้ยงใส่ซะ หัวหน้าก็ได้อยู่ดอก ได้หลายโตแล้ว
เอาจัก 700 ไป ไป สิลดให้
สูงประมาณเมตร 30 บวกเนาะ เลิกดีของเราตัวละ
แต่ว่าอยากได้นำกันซื่อๆ ได้เดียว
แม่น เจ้าหาบ่พอดอก
คือของเราอยู่ดอก แม่นความเราอยู่ดอก อยากสิเอาเท่าใดก็เดี๋ยวนี้
ว่าสิเอา 800 นำเรา
30,000
35,800
35,800 ซุมได้ให้ 35,000 ซื่อๆ
ใกล้สิได้กันล่ะ
ใกล้แล้วล่ะ เอายำกันเขา ยำกันเขา
แต่มันบ่ได้หยัง
ตัวดีของเราอยู่ สูงเกือบเมตร 40 เมตร 30 บวก เอา โอ้ย ยังอีก 300 อีก 800 เนาะ
อันนี้นั่นเนี่ย
ขาดทุนครับ
บ่ขาดหรอก
เอา ต่อใส่กัน ต่อใส่กัน คือเลยเด้นี่
เอามึงสิเอาเลยไป เอาจาก 500 ไป ขายเลย
เอาเหลือ 5,500 แล้วบัดนี้
ขาดเงิน
หัวหน้า ถูกอยู่บ่
เหลือ 5,500 แล้วเด้บัดนี้
บ่มีดอก เจ้าย่างเบิ่ง
แม่น แม่นความเราอยู่ดอก นี่ขามันออก ห้องเท่าไหร่ก่อนนี่ มันที่ห้องหลายแท้ มันหลายเด้นี่ มันเป็นแพงในกัน 60 นี่
เอาราคาห้องสิหรอครับ
เอาใส่บ่ลูกมันใหญ่แน่บ่ ลูกมันได้หรอบ่ 23,000 24,000
เพิ่นให้สอง ท่านแยกแยกแม่
นี่บ่ซ้ำนี่บ่ให้ 26,000 โอ้ มันคือสิได้หลายแท้ ซื้องัวจังได๋คือขายได้ดีแท้วะ คือแน่นอน <laughs> เพิ่นฮ้อน60,000พี่น้อง แม่ลูก เครื่องดำเนาะ
ครับเครื่องดำ
สูงประมาณเมตร 30ของพ่อกล้องพี่น้องของพ่อกล้อง
ครับ มันให้85ครับอยากได้9,000
คือหิวแท้มันหิวมันแสบดินี่เนาะ โอ้ลูกมันเขาให้20,000กว่า ลูกมัน20,000กว่าแม่น20,000กว่าเป็น50,000กว่า
ครับ
มองเสียวว่าง่ายๆโลด
สิเอาครับ
ห้องไป60ได้50เท่าไรก็แล้วแต่ผู้ต่อเนาะ
ครับ 50ไปปลาย
บอกง่ายๆบอกง่ายๆเลย 50ไปก็คือขาย
ครับ
แต่ลูกมันก็2กว่าไปหลายเติบอยู่ แม่มันก็2กว่าอยู่แล้วละเนาะซ้ำนี่เนาะ
ครับ
คันบ่ฮอด2ก็คือสิบ่ได้มาขายพี่ดอกแม่นบ่ <laughs> จักเบอร์โทรไหนเบอร์โทรพ่อกล้องก็ลงเลยล่ะ
087ครับ
087
878
878
2344
2344
ฝากไปทางยางซุ่มเลยเด้อ
เป็นหยังเนี่ย
พี่น้องเพิ่นเบิ่งแถวนั้น
บ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งหลายบ่ ยังซุ่มเพิ่นงัวใหญ่เด้ล่ะเพิ่นเอามาขายมีแต่แม่ใหญ่ๆ แต่ว่าใหญ่หลายก็บ่มีเจ้าของแน่เนาะมันใหญ่แล้วมันแพงเนาะ
มันแล้วแต่
เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้อันละ20,000กว่า คันว่าขายแต่แม่มัน20,000หน่อยๆเขาก็ซื้อเลยได้ล่ะเนาะแต่ว่าขายพร้อมลูกมันถักยากแน่เนาะ
ยาก
ก็แม่นแล้วเนาะแม่มันว่าขาย20,000กว่าเขาก็เอาอีหลีนั่นแหละ คือสิแม่นลูกแรกเนาะนี่เนาะ
ลูกแรกครับ แม่มันทับ
แม่มันทับได้จักเดือนละ
สมโต
ฮะจักเดือน
กำลังผ่านรอบ
มันก็ผ่านรอบหนึ่งบ่ทันแน่นอน เอาผู้ใดมาก็ติดต่อเพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เล่มาเพิ่นว่า
ครับ
เท่าใดก่อน20,000
37,000
37ขาดกันอยู่300
300เดี๋ยวหูเมาคือเก่านะ
นี่บ่ซ้ำนี่บ่เขาตีว่าหูมันยาว
โอ้ยหูสั่นเขาตีเอา
เนาะ
หูพอดีนี่หูพอดีนี่
ก็ว่าอันซั่นล่ะมันก็โอเคอยู่ตัวล่ะหูมัน
ตีเอาหูพอดี
แข้งขาก็โอเคพี่น้องในห้างเพชรบุรีเพิ่นให้ 23,700เนาะ ผู้ขายสิเอา 24,000ขาดกันอยู่300 เลิกดีของเราอยู่พี่น้อง
24,000 24,200 เมาลงมาใหม่เดี๋ยวมา4,000มันแล้วไป
ขายดีของเราอยู่ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่างัวในห้างเพิ่นซื้อร้อยแบบใดนะเอามาขายเป็นจังสิขายถือปัวมาเนาะ ขายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เพชรนั่นบ่รุ่นน้อยของเจ้าก็แม่นบ่นั่น
แม่นลุงน้อยก็แม่น
เท่าไหร่นั่นใต้20,000จักบาทรุ่นน่ะ
ใส่20,000อยู่2,500 7,500
7,500แล้วก็ห้องพอฟังอยู่ตัวละขายงัว 17,500บ่ยังไงห้องอีกต่างหากบ่แม่นขายเด้นี่ราคาห้องเนาะ ว่าสูงประมาณเมตร พี่น้องพอฟังของเราอยู่ ก็เลิกดีพร้อม น้อยหน่อยพี่น้อง พอเบิ่งของเราอยู่ แล้วห้องไว้ที่ 17,500 พอไปใส่คอกไว้อยู่เด้อพี่น้องผู้ได้มีเงิน ถือว่าโอเคของเราเลิกพร้อม แข้งขาก็ดีของเรา ดีของเราอยู่แยกแม่มันออกบ่ งามของเราพี่น้องงามของเราเราก็ห้องพอฟังนำ
สีมัน
ก็ห้องสุสีคือว่าแล้วเนาะ
400-500 ว่าไปซื้อเรากินมันเบิดแล้ว
ห่วยคือว่าสั่น
โอ้ยเงินครับมาเยี่ยมในหน้ามาได้มาเยี่ยมเงิน
เมื่อหอลูกคนเมียน่ะนะซื้อเรากินเบิ้ลซีเมนแนวบ่
400-500 ซื้อเรากิน
งามของเราเอาเบอร์โทรมีเบอร์โทรฝากพี่น้องไว้อยู่บ่
เบอร์โทรอยู่บ้าน088
068
088เด้
0ฮะ
088
088
119
119
5348
5348เอา
ขายอย่างนี้ละที่ขายจะน้อยนี่ละ
เอาอยู่เฮือนมีใครอยากได้ก็ติดต่อเรามาพี่น้อง
แม่นเบิร์ดที่นี่สี่หาตัว
เราขายพอฟังอยู่เราห้องพอฟังเจ้านี่
ของห่างเจ้าของก็ห่างกันผู้ขายก็ห่างกัน
คือว่าห้องพอฟัง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเพิ่นซื้องัวเลี้ยงพี่น้อง
จาก50ครับ ไอ้จัง500ที่เราพ่อใหญ่
ย้อนกูนั่นนะ ย้อนลงมา
ไอ้ว่ามึงจักเสียให้ขอยย้อนจังไดเนาะลุงใหญ่
ห้องจักบาทก่อน
ห้อง50ครับ
เพิ่นให้จักบาทได้เดือนนี่
ต้นให้ย้อนย้อนเท่าไหร่จังหวะ
เออย้อนก็ย้อนให้เพิ่นน่ะล่ะมันยังได้ขาย
ย้อนได้
บ่ได้ขายได เอาบ่แม่สาวบ่
แม่สาว
โอ้เครื่องมันได้ของเราตัวละ
ได้เคียงได้อยู่
หน้าได้หน้าตาได้
เอ๊ะ
หน้าตาก็ได้
น้ำก็บ่ขาด
แม่นลำตัวยาวสูง อุ้ยมองตีนะ
ตีอยู่
ตี
ผู้ใดคลิปก็ตีว่ามันแพง
ตีว่ามันแพง
แพงหรอกครับสำหรับงัวอนาคต
เออเอากระต่อกันเอาตัว
คุยกันได้คุยกันได้
แม่น
อนาคตเป็นแม่บอก
คันว่าเว้าเพิ่นในผู้ไทยคลิปตีก็ตีแต่ว่ามันแพงเท่านั้นแหล้วบ่ตีหม้องอื่นได้ล่ะ เออนั่นเพิ่นก็ว่ามันงามอยู่เพิ่นก็ว่า
สิไปนาได้นะ
เราว่าตีว่ามันแพงก็ต่อที่เราว่า
เออมันยาวหน้าตาก็ใส่ได้
ได้หาให้เราจักบาท
1,000ไป คันเจียวคันสั่นก็บ่ขาย
คุณรุ่นได้หาย1,000
48เพิ่นว่า
เอา49
เอาพี่น้องเขากำลังต่อรองกันอยู่ เออ คือแล้วส่งสิได้กันแล้วจัดไปต่อไปต่อไปกูต่อกันต่อ บ่ได้เสียไฟได้ไฟหนึ่งได้พี่น้องเสียทั้งสองทาง ทั้งนี้ก็จะให้เพิ่นได้ขายทั้งพุ่นก็จะให้เพิ่นได้งัว แม่นบ่ เอา พอขายได้
500ไปคันเจียว
นั่น
เอาแต่เช้า
ขอคารถขอคารถ
500
เอา
น้ำมันผมมา ขอน้ำมันพอผมมาแล้วมันก็48กว่าละ48 200ละ
เอาเว้ากันเว้ากัน
น้ำมัน300ไปคันเจียวก็เอาผมให้อยู่48 500แต่ผมก็มัน พวกขนาดใหญ่ๆสิมันหาบ่ได้แล้ว
พี่น้องเบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นต่อรองกันพี่น้องเบิ่งเพิ่นต่อรองกัน
จะอยากจะงามได้สิได้ลูก
บ่เห็นบ่เห็น
นั่น
500 500
48 กับสีดำคนอยู่
ให้48,000ล่ะพี่น้อง
ไห้สียางได้นี่
ขายอยู่มาเท่า เอาขายก็ขาย
เออขาย
เอาใจเจ้าเจ้า
นั่นได้48,000พี่น้อง
48
ขายตัวมาขายพอแห้งล่ะ ได้200ค่อยก็บ่ได้พอบาทตัว
สิได้ไสล่ะ
เออ ได้ก็ได้พี่น้อง เพิ่นห้อง50,000ได้40,000 48,000ก็ถือว่าโอเค โอเคทั้งผู้ขายโอเคทั้งผู้ซื้อละราคาซ้ำนี่เออผู้ขายก็ขายได้ เออสูงดีของเราอยู่ดอกเมตร40กว่าผลว่า
โอ้ยเว้าบาปมาซื้อว่าไปเลี้ยงมาซื้อ
เขาเฮ็ดใบละบ่อยู่
อ้าวผู้ซื้อก็ได้ว่างามอยู่ดอกเว้ย
ผมไป
ว่ามันได้จักน้องแหละจักลูกแหละ
ลูกหนึ่งครับ
เดียวเศร้าแล้ว
ว่าได้ลูกหนึ่งบ่ทันได้สมไว้เป็นบ่นี่
บ่ทันได้สมดอกทันได้ก็บ่ทันสมดอก
บ่ทันสมดอก
เราให้32,000
ครับ
แม่นครับ
เจ้าของจะได้33,000
บ่ได้ตัวดอก
33,000
เอา1,100นะดิ
ขายจริงทุนเรา
โกงไปทาง
เอ้ย
อ้าว
ขาดก็นั่นเมียก็สิให้
เท่าใด
มานำใหญ่ได้นี่
เอา3,000ละไป
บ่เอาไว้ก่อน
เอาไว้เล่าไว้เล่า
สูงอยู่เมตร30อยู่งัว
มีนี่
สูงประมาณเมตร30พี่น้อง
คิดว่าสินน้ำใจสิรถให้คนนี้เท่าไหร่เอา
นะครับ
บ่แม่นไหนล่ะบ่เดี๋ยวว่าจะได้ผู้เดียวเลย คนเบิดตลาดนี้
แต่ว่าเครื่องมันบ่ได้พี่น้อง30,000 33,000
เอาเลยให้พ่อใหญ่ตัดสินใจเอาเท่าไหร่เอา
ใครเหลือก็บ่ขาดดอกงัวตัวนี้กันอ้วนจังหน่อย บ่ซื้อของเราอยู่พี่น้อง33,000เพิ่นสิเอาเดี๋ยวผมให้32,000
ขอมาสูงเรา
น้ำก็ดีของเรา
เด้อเอาไปลูกหลานเบาเนี่ย
เอาไว้ตัวกัน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
จงซื้อ30,000ยังไม่
จงไว้ให้ลูกหลานเว้านั่นแม่ไง
เออมันเบิดสุบาทสุเบียอีหลีโอ้เก่งแห่งอาจารย์ระดับอาจารย์เนาะ
อุ้ยเราอยากจะตลาดห้างนี้ป้าเรายังว่า
ผู้เฒ่าไว้จะเที่ยวแม่ทาน
ใหญ่ซะเนี่ย
เขาอยากได้โพดเงินผู้เฒ่าเนี่ยเขาอยากได้โพด
รถลงมาสิซื้อให้
สุวิกอยู่เด้น่ะ
เอา เอา
โอ้เก่งแห้งได้เท่านี้สุดยอด
มันบ่มีคนต่องัวหรอกมีพ่อใหญ่ผู้เดียว
เสียอยู่ผมเสียอยู่
เมายางแห้งเขา
เก่งเก่ง
มาครับกำลังลงรถอยู่หน้าตลาด
นั่นเมื่อกี้แหละสวนรถ มีเล่าหลายเล่าสามยังว่าดีใจแล้วนะ
ผู้อื่นบ่ได้เว้านำเล่าเลยเราเว้าผู้เดียวเบิด
แซงไปเบิด
เอาสินน้ำใจเอา
เอาพี่น้องผู้ถือว่าเก่งๆเบิ่งนะพี่น้อง
เอา
สุดยอด
บ่กักไปเยี่ยวต่ำเลยนี่
ฮะ
ให้เพิ่นรอดมาเท่าไหร่ก็รอดมาเอา
นั่น
ได้รอดเอาเต็มลงใหญ่ไป
ก็ยากเงยปากทั้งเดียว
แม่
พอได้ไหมนี่
เล่นี่ว่า43ครับ
ท้องบ่
แม่น
ท้องจักเดือน
เพิ่นสมมาบัดนี้ วันที่10จังสิฮู้ว่า ติดบ่ติด
ผ่านรอบหนึง
แม่น
โอ้ถ้าดูดิพี่น้องยาวดีของเรา
ยาวยาว
สูงประมาณเมตรเกือบ40อยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
ผสมแล้วบ่ทันได้ผ่านรอบพี่น้อง สูงยาวของเราอยู่ห้องตั้งราคาไปเท่าไหร่ก็
ได้ครับ
40,000เท่าไหร่ก็
43,000ครับ
ห้องไว้43,000พี่น้อง ต่อรองก็อยู่ประมาณ ก็แล้วแต่ต่อได้เนาะ
แม่นครับแม่น
กะสิที่น้อยๆเฮือสิถือใจกันสิรุดที่ก็ได้แม่นบ่
รถยังบ่ทันได้อยู่
<laughs> ว่าคันบ่ถือใจกันผมถึงว่า บ่ถือใจกันรุดลงซีรักซีก็ได้เล่าว่าพอต่อพอรองแล้วพี่น้องว่าง่ายอยู่ตรงลักษณะแล้ว เอาเบอร์โทรฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้
093
093
373
373
3375
3375บ้านไหนงวดอยู่บ้านไหนนี่
หัวอยู่อำเภอหนองคุณครับ
โอ้คุณเฮานี่
แม่นครับ
โอ้คุณกับว่าหลายคือกันเนาะ
ครับครับ
ไม่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
ได้เท่าไหร่สรุปแล้ว
2,200 8 2 8 2,800ครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อย่าฟ้าไปเอาคนละแข้งมาให้จักสองเซนนะ เอาคนละแข้งมาให้จักเซนสองเซนนะ
ของเอาแต่มุ่นก็ได้
บ่เอามุ่นบ่เอามุ่นจบมันหลงมันหลง มุ่นน่ะมันหลง เอาคนละแข้งมาเออโอ้ยหมานละบัดนี้คนละแข้งมา
งามนะขาย
เดี๋ยวใจเย็นๆผมนะ
ของแท้แล้วหูดี
โอ้เราละเก่ง4,700เนาะเราขายเนาะ บอกพี่น้องเพิ่นซื้อขายกันแล้วซาโลเล แม่ลูก
ตัวผู้
ลูกตัวผู้ย่างดีเลย แม่มันสูงประมาณเมตร 30
ต้องได้หรอนะ
ต้องพ่อใหญ่ชั้นแน่น พ่อใหญ่ชั้นแน่น
ผู้ให้ยินเนาะ
อ๋อ มือใหม่มือใหม่ คนติดตามบ่ทันได้หลาย แม่ซาโลเลหัวจุกพี่น้องเพิ่นขายราคา54,700เด้อเนาะ พ่อซื้อพี่น้อง พ่อแม่แม่ลูกนี่พ่อซื้อขนาดเลย ถ้ามีเงินซื้อได้งัวแม่แม่ลูก อุ้ยก็พ่อซื้อเลยเนาะ
แม่มันดีเลย
ไปผสมมาเลยเนาะ
เอาไปเอาแนวเนาะ
แม่น คือว่าหนารุ่นขนาดเลยงัวแม่ลูก 54,700พี่น้องงามขนาดเลย ลูกก็โอเค สีมาตรฐานซาโลเล มาหลายตัวบ่
อ๋อมาสองคน
งามงามงามพี่น้อง ผู้ซื้อถือว่าได้เปรียบฮะ ถือว่าผ่าน 54,000แต่ลูกมันก็สิ เรียกอีกประมาณเดือนหนึ่ง ก็ได้20,000แล้วพี่น้อง ลูกมัน เขาท่าเขาท่าแม่นี่ มาโซนนี่โซนทางในห้างเพิ่นซื้อไว้เด้อพี่น้อง ว่าสิหาทายร้อย หลัก50,000ขึ้นให้พี่น้องเพิ่ง มันเบิดพี่น้องมื้อนี้มาตลาดสวย มาตลาดสวยจังหน่อยมันก็เลยเบิด พาพี่น้องมาเบิ่งทางในห้างเพิ่นซื้อไว้ เตรียมขึ้นรถพี่น้องเตรียมขึ้นรถขนกลับ
โอ้ยมองว่าเขา ตัวนี้บอก
มันลอยใหญ่มาอยู่ทางนี้เบิดแล้วพี่น้องในห้างมันซื้อไปเบิดยางเลาะในตลาดมันเลยบ่มี พี่น้องเพิ่นซื้องัวไว้เพิ่นก็มาเตรียมไว้ เตรียมขนย้าย ทางในห้างเพชรบุรี พี่น้องสังเกตมึงงัวเพิ่นซื้อเพิ่นนี่ซื้องัวเลิกๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิขายงัว ว่างัวเจ้าของตัวใหญ่ๆคือขายได้ถูกแขนบ่เลิกคือเพิ่นนี่ขายบ่ได้เด้อพี่น้องงัวเพิ่นมันเลิก ขายแล้วบ่ใหญ่ตัวนี้ มาส่งเพิ่นบ่ได้เท่าใดจังซี่
มาส่งเพิ่น
ได้เท่าใดเนี่ยใหญ่ๆจังซี่ ฮะ เท่าใดก็
35,000
35,000พี่น้อง สูงเมตร 30เพิ่นขายออกในห้างเพชรบุรีเลิกดี ในห้างเพชรบุรีเพิ่นนี่ซื้อแต่งัวแบบนี้ เพราะมันได้ตลาดเบิดบ่มีงัวมาอยู่ทางนี้หมดพี่น้องเพิ่นซื้อเตรียมพร้อมไว้เบิดแล้ว เตรียมพร้อมเคลื่อนย้ายพี่น้อง แน่นรถเลย ออกจากตลาดมือนึงบ่แม่นน้อยๆพ่วงเลยพี่น้องแต่ละนัด แต่ว่าก็บ่เบิดจักเทื่อ ว่าทางห้างเพิ่นซื้อไว้พี่น้อง
ต่อล่อ30,000น้อยใจเดินหนีเลย
ไหนให้ก็30,000แล้วนี่ เดินอยู่เนี่ย
ต่อ ต่อแค่ต่อไป
เด็กมาแรกเลย
ตลาดนัดรอบหนึ่งงัวออกไปหน่อยๆนะพี่น้องหลายร้อยโตพี่น้อง ธุรกิจขายงัวนี่คึกคัก คึกคักเป็นพิเศษเลย แต่ส่วนแต่ข้างนี้ข้างเดียวก็100กว่าโตเลยพี่น้อง ก็เตรียมขึ้นรถเพื่อที่เคลื่อนย้ายแล้ว
ล็อกจะมาตก
เองจะตั้งงานตาซื้อเบรกเลย
จะเป็นรอยไงพี่น้องรอยไงเพราะว่าในตลาดประเทศไทยพี่น้องเมืองมันเหมือน มาอยู่มุมนี่หมดเลย ในห้างมันซื้อไปเบิด
ผมก็ไม่เข้าเลยไม่ดีแล้วก็ เสียแต่ความสนใจก็ไหวแล้วโดนมาสามปี เขาขายสามตี
ก็เต็มรถพี่น้องคันนี้ก็ได้ สมได้จักอันนี้แล้วสมได้จัก
กำลังหัดครับ
ปีแล้วกำลังหัด
กำลังหัดครับได้ อุ้ยได้ฮอด10โตบ่เนาะ
65,000
แม่นครับ
พอมันบางอย่าง
ที่ไหว
พอที่ไหว
แมน096
ดื้อบ่
บ่ดื้อบ่ดื้อครับบ่ดื้อบ่ดื้อ
บ่ครับบ่ดื้อ ตีข้อยบ่
หัวคือว่าซั่น คือบ่แต่งเล็บมันงามๆเนี่ย
บ่ได้แต่งแล้วครับผม
งานมันบุญแล้วอยู่ฟาร์ม
เล็บบ่สวยปานใดพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นมันเขาติเรื่องเล็บหลายอย่างอ้อมตลาดแล้วตอนนี้
มัน ตีเรื่องเล็บมันก็เลยราคามันก็เลยอยู่ห้องซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าเล็บมันงามๆมันก็
สิเทินขึ้นแน่
ถุงอยู่ สีเหลืองแต่ว่า
ตีเล็บแต่ว่าเนื้อหนังว่าคันว่าลูกซี่ไว้เนื้อหนังมันดีอยู่แล้วล่ะ
เนี่ย นี่งัวยังไปหน้าได้นะครับผม
โอ้สมบ่ทันได้ฮอด10ตัวอยู่
ครับ
ครับ
บัดใดบัดนั้นมับ
มา
มับโอ้ ห้องไว้65,000
ครับผม
งามอยู่ คืออยู่
ฝากเบอร์โทรใส่โทรศัพท์ไปนำก็ได้เบอร์โทรหยังเบอร์โทรหยังบอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
บ่ ได้เบิ่งหนอกมันเว้ย หนอกมันก็ตั้งงามอยู่ตัวละหนอกมันก็โอเคอยู่
บอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
เอาเบอร์โทรเบอร์ไหนพี่น้องเขาจังไดพ่อพัน
เบอร์ 081ครับ
081
548
548
4745
4745 งัวอยู่ไส
ครับ หัวอยู่ศรีเกษวังหิน
ลองเห็น เขาจังได พ่อพัน
ครับผม
ติดต่อมา
เดี๋ยวสิมีค่าแต่งเล็บให้
มันหูสัตว์ อย่างดีลูกซี่ไว้
แม่นครับ
ผสมมาแล้ว
สมมาแล้ว
บ่ถึง10ตัว
ไม่ถึง10ครับ
ประมาณ6โต
พี่น้องเขาจังได ผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์
คือได้เท่านั้น
แต่ว่าตีเนี่ยเล็บหนาบ่งามหน่อยหนึงแต่งเอา
ครับผม
แต่งได้ แต่สมดีอยู่ดอกเรียบางคืออยู่ งัวติด
รถติด
เขาทางในบ่ได้พี่น้องงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามๆเจ้า โอ้มันหลายปานนั้นจนเขาบ่ได้เนาะมึง มื้อนี้งัวหลายพี่น้องรถหลายเขาตลาดบ่ได้ จอดขายทางนอกนี่ล่ะพูดมันยืนขายทางออกทางเข้าคนยังเห็นเขาทางในบ่ได้ก็เลย งามไปงัวเรา มีแต่แม่ใหญ่ๆเจนเทินเออไล่แล้วเท่าไหร่คือมีตัวงามๆแท้ สามตัวพี่ ไล่ละ65,000พี่น้อง แม่นี่คืองัวทองมันทองหรือบ่แม่นี่ ใช้ตัวได้ทอง ทองทั้งสามเพิ่นว่า รับประกันเราอ่ะ เอาเรารับประกันกันเขารับประกันนั่นพ่อฟังไหนกันเขาบ่รับจังว่ามาอีกเนี่ยไหม ไม่รับประกันก็เขียนลงในใบซื้อขายแล้วเนาะรับประกันกันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพิ่นว่ารับประกันก็คือเพิ่นรับ
แต่ปากเลย
เออ
เซ็นสัญญากันหมดแล้วเบอร์โทรไปพร้อม
เออ
โทรกันยังออกจากตลาดมันติดบ่
ห้องแม่ละ65,000 60,000
65ครับ
65สามตัวตัวนี้45
ครับ
เขาจะเลี้ยงงัวเลี้ยงพี่น้องงามๆสูงๆใหญ่ๆว่าข้างนี้
แม่น
ก็เบิ่งของเราอยู่สามแม่นี่ ตัวร่องเนี่ยไล่เติบอยู่ตรงเนาะ
ครับเพิ่นเป็นแม่ลูกหนึง85ลูกแม่
เท่าไรเบอร์โทร
098
098
116
116
153
1553เอาพระจังได้งัวทองพี่น้องเพิ่นรับประกันให้เพิ่นว่า เซ็นสัญญากันไว้เลยเราว่า เบอร์โทรไปนำเราว่า